ถ้าจะสรุปนะเจ้าค่ะถึงอานิสงส์ของการล้ออายุท่านอาจารย์โปรดสรุป โดยย่ออีกสักครั้งสิเจ้าค่ะที่จะให้เป็นข้อสะกิดใจเตือนใจแก่ผู้ที่ได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องการล้ออายุในวันนี้
มันต้องรู้จักอายุโดยเฉพาะของตัวเองดีถึงที่สุด จนเห็นข้อบกพร่อง เห็นข้อหน้าล้อมันจึงจะมาล้อได้ ของคนอื่นนั้นไม่รู้ของเขาไม่ต้องไปสนใจเขาก็ได้ ของตัวเองมันรู้อยู่ว่าบกพร่องอย่างไรผิดถูกอย่างไร มันก็จะได้เอามา แก้ไขเสีย ด้วยสติปัญญาหรือการศึกษาที่ถูกต้องที่กล่าวมาแล้ว ให้การศึกษานั้นสามารถ ใช้ได้ในการที่จะซักฟอกอายุ หรือว่า ตำหนิติเตียนอายุที่มันเดินไปผิดทางการศึกษาที่สมบูรณ์อย่างนี้แล้วก็ปลอดภัย ทั้งในแง่ที่จะ ปฏิบัติ ในแง่ที่จะได้รับผลของการปฏิบัติ ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่
กราบขอบพระคุณนะเจ้า